กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมในเทปนี้นะครับผมอยากจะรบกวนให้เพื่อนๆพี่ๆช่วย กดไลค์กดติดตามนะครับผมพอกดติดตามแล้วจะมีรูปกระดิ่งขึ้นมาก็ กดกระดิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะ ได้ มีการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆนะครับ สำหรับที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็เป็นเหรียญของหลวงปู่หนูเพชรนะครับผมรุ่น มีโชค ซึ่งเป็นเหรียญ ที่ ค่อนข้างที่จะหนาครับเป็นเหรียญหล่อหนานะครับผมของ หลวงปู่หนูเพชรปัญญาวุโธวัดป่าภูมิพิทักษ์จังหวัดสกลนคร ในเทปที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงเหรียญของหลวงปู่บุญนาธรรมทินโนรุ่นโชคดีนะครับแล้วก็มีการพูดถึงเหรียญของหลวงปู่เคนเนี่ยผมพูดผิดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าจะพูดถึงเหรียญหลวงปู่หนูเพชรนี่แหละครับผมแต่พอดี ชื่อของหลวงปู่เคนเนี่ยแวบเข้ามานะครับก็เลยทำให้พูดเป็น ชื่อหลวงพ่อเคนซึ่งจริงๆแล้วเหรียญที่ผม พูดถึงในเทปนั้นนะครับผม จะหมายถึงเหรียญรุ่นนี้แหละครับผมเป็นเหรียญมีโชคของหลวงปู่หนูเพชรปัญญาวุโธนะครับ แล้วก็ ผมเคยนำเสนอ เทปเกี่ยวกับเรื่องเหรียญรุ่นนี้ไปแล้วนะครับผมแต่ว่าอันนี้จะเป็นเนื้อพิเศษนะครับผม อยู่ในชุดกรรมการนะครับผมแล้วก็จะ นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้รับชมนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้มีความ น่าสนใจในรูปแบบขององค์ประกอบศิลป์ต่างๆนะครับผมซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับเหรียญหลวงปู่บุญนาธรรมทินโนรุ่นโชคดีเลยนะครับ ชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายกันอีกครั้งนะครับสำหรับเหรียญของหลวงปู่หนูเพชรปัญญาวุโธ รุ่นมีโชควัดป่าภูมิพิทักษ์จังหวัดสกลนครนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นผู้จัดสร้างเดียวกันหรือเปล่ากับเหรียญรุ่นโชคดีของหลวงปู่บุญหนา แต่ว่าลักษณะการสร้างคล้ายๆกันฮะรูปแบบองค์ประกอบศิลป์ก็คล้ายๆกัน เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับผมที่จากเทปที่แล้วของหลวงปู่บุญหนารุ่นโชคดีผมก็จะพูดถึงเหรียญของหลวงปู่เคนอันนั้นผมพูดผิดนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วผมจะพูดถึงเหรียญหลวงปู่หนูเพชรรุ่นนี้แหละครับ เนี่ยที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกัน ดูรายละเอียดนะครับผมก็แทบจะเรียกได้ว่า ไม่แตกต่างกับเหรียญรุ่น โชคดีรุ่นโชคดีของหลวงปู่บุญหนาเลยนะครับเนี่ยฮะเป็นเหรียญหล่อหนานะครับผมดูพื้นผิว ใบหน้าของหลวงปู่นะครับผมรายละเอียดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเส้นเกศา รอยเหี่ยวย่นต่างๆนะครับผมในใบหน้า จมูกของหลวงปู่ที่ ดูจะ ลักษณะโตนะครับผม นี่เหมือนถอดแบบมาจากหน้าของหลวงปู่ที่ เหมือนมากๆนะครับ เนี่ยดูรอยเหี่ยวย่นนะครับ เก็บรายละเอียดได้สุดยอดจริงๆนะครับผมดู texture ของผิวหนัง ของหลวงปู่นะครับ นะฮะ สวยงามมากๆนะครับผมริ้วจีวรเม็ดประคำ นะฮะ เท่ตรง เม็ดประคำของหลวงปู่นี่แหละครับผมริ้วจีวร ดูผิวหนังรอยเหี่ยวย่นตรงข้างแขนนะครับที่แนบกับจีวร เห็นไหมฮะ เป็นธรรมชาติแล้วก็เหมือนจริงเอามากๆนะครับ ได้เหรียญรุ่นนี้มาเหมือนกับได้เช่าหางานศิลปะชิ้นหนึ่ง แล้วก็เวลาเรา ว่างๆนี่เอามาส่องนำมาชื่นชมนี่ก็ถือได้ว่ารายละเอียดนี่ สุดยอดฝีมือจริงๆนะครับเดี๋ยวมาชมด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็จะคล้ายๆกับเหรียญรุ่นโชคดีของหลวงปู่บุญหนานะครับแต่ว่านี่จะเป็นยันเอกลักษณ์ของ หลวงปู่หนูเพชรครับซึ่งหลวงปู่หนูเพชรบอกว่ายันตัวนี้นะครับผมจะใช้แก้ไขปีชงปรับธาตุดวงต่างๆนะครับแล้วก็ มีพระราสุรินทราหูนะครับผมมีพระพุทธเจ้าประทับอยู่ กลาง รูปหน้าของ พระราหูนะครับผมข้างบน เขียนชื่อรุ่นไว้ครับรุ่นมีโชคครับคล้ายๆกับรุ่นของ หลวงปู่บุญหนารุ่นโชคดีนะครับก็เขียนรุ่นโชคดีแต่ว่า ความแตกต่างกันก็คือตรงโค้ดนี่ครับผมจะเป็นโค้ดตอกนะครับผมของหลวงปู่บุญหนารุ่น โชคดีนี่จะเป็นการยิงเลเซอร์นะครับตัวนี้เป็นการต่อโค้ดเนี่ยแต่ว่าผมจะชอบการต่อโค้ดมากกว่าเพราะว่ามัน กระแทกลงไปในเนื้อของโลหะเลยนะครับผมตัวนี้เป็นอักษรจีนนะครับผม เนี่ยอักษรจีนตัวฮกนะครับนี่ก็จะเป็นอักษรจีนตัวเฮงเหมือนกันครับ เป็นยันที่ใช้ในปรับธาตุหนุนธาตุแก้ปีชงแล้วก็ ตรงนี้ครับต่อโค้ดกรรมการ ซึ่งอยู่ในชุดกรรมการนะครับเหรียญนี้ แล้วก็ serial number ซึ่งผมชอบเลขตัวนี้มากนะครับผมก็คือ168ถ้า ในภาษาจีนนะครับผมก็จะเป็นคำพ้องเสียง เกี่ยวกับเรื่อง ของความร่ำรวยนะครับผมซึ่งหมายความว่ารวยทางเดียวนะฮะผมออกเสียงอาจจะไม่ชัดนะฮะ อย่าหลงฟัดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาอ่านว่ายังไงเหมือนกันแต่ว่าหมายถึงรวยทางเดียวนะครับผมเป็นเลขของเทพสามดาวฮกลกซิ่วด้วยนะครับ ตัวอักษรด้านล่างเขียนหลวงปู่หนูเพชร ครับผมปัญญาวุโธ ครับ วัดป่าภูมิพิทักษ์จังหวัดสกลนคร เหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญอลังการเหรียญหนึ่งนะครับผม แล้ว ในสมัยเมื่อก่อนนี้ถ้าย้อนกลับไปประมาณสัก 5-6 เดือนที่แล้วนะครับผมจะเห็นคนมาลง ปล่อยเช่าเหรียญรุ่นนี้อยู่นะครับผมแต่ทุกวันนี้นี่หาแทบไม่มีนะครับผมทั้งรุ่นที่ หลวงปู่บุญนารุ่นโชคดีนะครับผมทั้งของหลวงปู่หนูเพชรรุ่น มีโชคนี้ก็เหมือนกันนะครับต่างคนต่างเก็บเงียบเลยครับช่วงนี้หา จริงๆผมเองก็ไม่ได้เก็บหวือหวาอะไรนะครับผมเก็บทีละเหรียญ2เหรียญ แต่ ถึงตอนนี้แล้วไม่มีใครมาลง ให้เช่าบูชาจำหน่ายเลยเพราะฉะนั้นแล้วแทบจะไม่มีการเปลี่ยนมือครับ เรียกได้ว่าสวยมากๆดูความหนาของเหรียญนะครับผม อันนี้จะเป็นเหรียญ แม่ใจว่าเป็นเหรียญ หล่อหรือเหรียญปั๊มหนานะครับผมด้านข้างก็จะแต่ว่าด้านข้างนี้มองเห็นตัวตัดอย่างชัดเจนนะครับเนี่ยนะ เดี๋ยวผมขยายให้เห็นรอยฟันตัวตัด เห็นไหมฮะ มีรอยฟันตัวตัด ไม่ว่าจะเป็นเหรียญของหลวงปู่หลวงพ่อไหนนะครับผมถ้าสร้างด้วยวิธีการ ปั๊มหรือว่าหล่อแบบหนาๆแบบนี้นะครับผมเป็นเหรียญที่น่าเก็บเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเพราะว่าเวลา นำมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนี่ จะฟินมากเลยครับผมเพราะว่าเหมือนกับเราเก็บงานศิลปะชิ้นหนึ่งเลยนะครับผมเพียงแต่ว่ามีขนาดย่อมๆเก็บรักษาง่าย เห็นไหมครับเหมือน ภาพประติมากรรมนูนต่ำหรือว่าภาพ สเกลเจอร์ที่เป็น ประติมากรรม เป็นรูปหล่อรูปเหมือนบูชาเลยนะครับผมเห็นไหมฮะ สุดยอดมากๆเลยครับผมนี่ก็เป็นอีกเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆที่ชื่นชอบการเก็บ สะสมพระเครื่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของสายไหนก็ตามที่ ทำออกมาในรูปลักษณะแบบนี้ครับเป็นเหรียญที่น่าเก็บครับ เดี๋ยวถ้ามีเหรียญเนื้ออื่นหรือว่ามีโอกาสได้เหรียญเนื้ออื่นอีกก็จะนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับในเทปนี้ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ให้เกียรติเข้ามารับชมแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับผมก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นใต้คลิปที่ผมได้ลงไว้แล้วใน คลิปช่อง YouTube นี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ